แทนเขาด้วยครับ
ออกมาแทนด้วย วันนี้เรามั่นใจยังไงบ้างวันนี้
ก็
ชก
กังวลเข่าอย่างเดียวครับ
มันเราพ้นเข่า
ครับ
เอ๊ะแต่แต่แต่เข่าเราก็ใช้ได้ผลเหมือนกันนะ
ครับก็แก้มาครับเขาเขาเดินมาก็ดักดักแทงซ้ายครับ
ใช่ไหม อ๋อในเรื่องหัวเนี่ยหัวมิดบอกไงวันนี้เห็นเห็นเข้ามาในมุม
ก็ ไม่ต้องสู้ไหนครับเข้ามาแล้วก็ตั้งเอาตั้งขวางเอา
ไม่ไม่ไม่ต้องสู้ในตั้งตั้งขวาง
ครับ ครับ
โอ้วันนี้ทำสำเร็จแล้วนะ
ครับ
ขนาดมาแทน วันนี้ ไม่แพ้ใครมาเนี่ย
แพ้ลุงวิทยาครับล่าสุด
ลงวิทยาที่ไหนนะ
ที่ราชดำเนินครับผม
เอ้า
ใช่ครับ
ไอ้ไอ้ที่พี่ล็อกกันนะ
ครับ
แก้มือได้ไหมเนี่ยเอ้า
ก็ขอซักซ้อมสักสามไฟต์ก่อนครับ
สาวโอ้ยทำไมเยอะจังเอาสัก
พี่เขาพี่เขาเก่งครับ เขายอมรับว่าพี่เขา
<laughs> โอ้พี่ลุงวิทยาไปแพ้นายกาไหมเหรอ
ใช่ครับล่าสุด
ไม่ใช่ไหมเอาไปแพ้ชิงแชมป์นี่
ครับ
อ่าทั้งสามไฟนะขอเจอพี่เขาใหม่
ครับ
ใช่ไหมน้ำหนักตกลงโอเคไหมนี่น้ำหนักนี้
ใหญ่ไปครับ
หรือว่าใหญ่ไปปกติชกพิกัดเท่าไหร่
ใหญ่ใหญ่ครับ สิบเอ็ดสิบสองครับ
สิบสองอ่ะเอก
ใช่ครับ
ไปเวทสิบสอง
ครับ
มุ่งเป้าเป็นที่แชมป์ไหม
ก็ยังยังดีกว่าครับให้คนอื่นเขาไปชิงไปก่อน
ยังดีกว่า ค่อยๆค่อยๆขยับขยายไปแล้วนะอ๋อเหรอครับโอ้วันนี้ถือว่าชกได้เนียนมากเลยหมดไหมนี่
ใช่ครับค่อยๆไปเรื่อยครับ
แชมป์ร้อยกี่ปอนด์
ร้อยแปดครับ
อ่าร้อยแปดร้อยแปดก็ต้องคือร้อยสิบสองนะหมดไหมหมดไหมนี่หมด
ใช่ครับ ก็เหนื่อยอยู่ครับเพราะว่าพี่เขาเดินเดินเดินดูเยอะ
เหนื่อยอยู่ โอ้ แต่วันนี้วันนี้เรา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 ชนะ วันนี้เรา ชนะยกไหนที่ว่าเรามั่นใจสบายใจนะเนี่ย
ก็ทุกยกแหละครับผมก็มั่นใจครับ
โอ้ทุกยกเลย
แค่ไม่ประมาทเฉยๆครับ
ทุกยกเลยนะ อ่ายกไหนนะที่ว่ามีหือมีฮืออยู่อ่ะไอ้ที่เออยกสามใช่ไหม
ยกสามหรือเปล่า ครับ
ตอนนั้นตกใจไหมเสียงเชียร์ท่านรองมาตั้งเยอะแยะ
ก็ไม่ไม่ไม่ตกใจครับ
ไม่ตกใจนะอาชีพเท่าไหร่วันนี้
สองหมื่นครับในหัวมิดนะครับ
อยากในหัวมิดเนาะ อ่ะเพชร วันนี้อยากจะบอกอะไรกับแฟนมวยทางบ้านวันนี้ทำเสร็จแล้วเนี่ย
ก็ขอบขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจครับที่